ມື້ນີ້ຈະພາມາເບິ່ງການໃຊ້ຊີວິດໃນຊຸມຊົນຂັ້ນຮາກຖານຂອງທີມງານພັດທະນາຊຸມຊົນຂອງພວກເຮົາ ຫຼັງຈາກເຮັດວຽກເຮັດງານມາໝົດມື້ໝົດເວັນຕັ້งแต่เช้าຈົນຮອດແລງ ທີມງານຂອງພວກເຮົາກໍໄດ້ພັກຜ່ອນ ພາກັນກະກຽມແຫ ກຽມມອງ ກຽມອຸປະກອນ ກຽມລົງນ້ຳລົງໃນເພື່ອຊອກຢູ່ຫາກິນຕາມທຳມະຊາດ ເພາະບາງມື້ຢູ່ເຂດຊົນນະບົດກໍບໍ່ໄດ້ມີອາຫານການກິນ ບໍ່ໄດ້ມີຕະຫຼາດຕະລີຄືກັບໃນເມືອງ ເຖິງແມ່ນວ່າຈະມີເงิນມີຄຳກໍຫາຊື້ບໍ່ໄດ້ ແລະກໍເພື່ອບໍ່ຢາກເປັນການລົບກວນ ຫຼືວ່າເປັນພາລະໃຫ້ທາງຊາວບ້ານຫຼາຍເກີນໄປ
อ่าอุปกรณ์พร้อมอุปกรณ์พร้อม
ไปพร้อมเลย
ลุยข้ามน้ำงาน
ว้าว พอมาฮอดน้ำก็รู้สึกผ่อนคลายหายเมื่อยทันทีเลย บรรยากาศดีดีคือทุกคนเห็น น้ำไหลใสปิ๊ง แนมเห็นคุยเห็นไคในพื้นน้ำเลยแบบนี้ เห็นแบบนี้ก็เลยอดใจบ่ไหว ขอโดดน้ำจักบาดก่อนเด้อ
เอาอาศัยซอกปลาประมาณอาศัยกินเก็บผักกูดเอาอันนี้การทีมสำรองเก็บผักกูดสำรองย่านประมาณธรรมชาติดีดีน้ำใสป่าไม้เขียวงามกินได้หมดวะเนี่ยยอดไข่กับปิ้งปลาฮ้อนเข้ากันอยู่เพิ่นว่า
เออได้เลิศ
อืมหาอยู่หากินธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
กับปิ้งปลาแซ่บเลย
โอ้ผักนานาชนิด
หลายกับปิ้งปลา
เนาะ
เลาะหาเก็บผักหักหน่อไปนำทาง ບັນດາບັກຫຳນ້ອຍໄທບ້ານຕ່າງກໍພາກັນມາເບິ່ງຄວາມໝານທີມງານຂອງພວກເຮົາ
คือมาช่วยกันหลายคนแท้มองพื้นเดียวนี่
จับ
เบิ่งดูเบิ่งดูได้หลายบ่ โอ้ยนะพอพอได้กินพอได้ปิ้งอยู่
บ่เป็นหยังถึงจะบ่หมานหลาย อย่างน้อยก็ยังมีเมนูหมกผักกูดสำรองอยู่ <laughs> พอหาอยู่หากินกลับมาทีมงานก็ได้กะเกียมอาหารแลง
มา หัวหน้าทีมเฮ็ดหมกผักสู่กิน
นอน
เด้อสันฮ้อน โอ้อายออกห่วยๆ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการซอกอยู่หากินของทีมงานของพวกเรา ถึงว่าอาหารในมื้อนี้จะบ่มีหยังหลาย แต่ก็นับว่าเป็นพาข้าวที่แซ่บที่สุดอีกมื้อหนึ่งของทีมงานของพวกเรา ถ้าหากว่ามันยังบ่เชยจนเกินไป ก็ขอฝากทุกคนช่วยติดตามตอนต่อๆไปกันแหน่เด้อ ขอขอบใจ